สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมารีวิวกระบอง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมารีวิวค้างถั่วฝักยาวใหม่นะ ที่ผมเนี่ยได้สั่งมาจากออนไลน์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นแปลงถั่วฝักยาวของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้องเขาเนี่ยเลื้อยหาค้างไปหมดแล้วครับ นี่ นี่ก็เลื้อยมาตรงถนนแล้ว นี่ก็เลื้อยหากันเองนะครับ นู่น อันนั้นอยากไปถึงนู่นเลย เบิร์กอย่าเผลอกินนะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ใช้มือดึงก็น่าได้ ไม่ได้ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแท่งพลาสติกอันสั้น 8 อัน แท่งพลาสติกอันยาว 3 อันนะครับ แล้วก็มีตัวเชื่อมพลาสติกนะครับ อันนี้สองอันเนี่ยจะให้เอาแท่งพลาสติกอันสั้นเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเอาไว้ให้แท่งพลาสติกอันยาวนะครับ แขวนอยู่ด้านบนนะครับ เขาเนี่ยจะได้เลื้อยไปด้านบนนะครับ โอเค เผื่อใครยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะ แล้วอย่างสุดท้ายก็เป็นเหล็ก ซึ่งไม่รู้เอาไว้ทำอะไร เพราะฉะนั้นโยนทิ้ง โอเค เดี๋ยวประกอบให้ดูเลยครับ วางก่อน อย่างนี้นะครับทุกคนครับ แล้วทีนี้เราก็จะได้ก้ามปูอันใหม่ของผมนะครับ นี่ เบิร์กแกโดนจับแน่ <laughs> ผมชอบไอ้ค้างนี้เข้าให้แล้วทุกคนครับ เพราะว่ามันเป็นก้ามปูได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวประกอบอีกสักอันหนึ่งก่อน ชึบ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเนี่ยก็จะได้ฐานมาทั้งหมด 6 อัน หรือ 3 คู่นั่นเองครับทุกคนครับ นี่ ชึบ แล้วเราเอายาวๆมาก่อน ยาวๆนี่ใช่ไหม แล้วทีนี้เราเนี่ยก็จะเอาอันยาวๆนะครับ ใส่ไปเลย หรือว่าเขาใส่อย่างนี้ เอ้ย อย่างนี้แหละ เข้าไป เข้าไป แล้วก็ยันเข้าไป เข้าไป เข้าไป เอ้ย สำหรับใครนะที่อยากจะซื้อมาเนี่ย แล้วคิดว่างงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> สรุปก็คืองงจนแบบมืดตึ๊บไปเลยครับ แล้วก็ให้พ่อแม่เนี่ยช่วยกันนะครับ แล้วสรุปก็คือไอ้เหล็กตัวนี้ครับ เป็นตัวล็อกไว้ครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ นี่ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ โอเคครับ ต่อไปเนี่ยเราเนี่ยก็จะมาติดตาข่ายนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ชอนไชได้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็ทำมาจากเหมือนกันนะครับ ที่เราแค่ประกอบ แล้วเราจะเอาตาข่ายขึ้นแบบนี้เลย ก็เสร็จแล้ว มา โอเค เราต้องใส่ดีๆนะครับ ได้ยัง รู้ ผมเนี่ยจะเอาตาข่ายเนี่ยดึงลงมาแล้วก็สอดไว้ตรงขาเขานะครับ แล้วก็ดึงไปอีกทีนึง แบบไปเข้าไปแบบนี้ครับ อ่ะ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะยกไปที่แปลงถั่วฝักยาวน้อยๆของผมนะครับ น้อยจริงๆครับ นิดเดียวเองนะแปลงเนี่ย ชึบ ทีนี้ครับเราเนี่ยก็ขอแค่ให้แม่ช่วยทำครับ แม่ช่วยหน่อย ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ติดตั้งค้างเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะเอาน้องปลายถั่วฝักยาวเนี่ยเอามาใส่นะครับ จัดระเบียบให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพันได้ ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเลื้อยไปตามพื้นนะครับ เราเนี่ยจะเลยต้องช่วยจัดน้องเขาขึ้นมาหน่อยครับ จริงๆเนี่ยถ้าหากว่าติดตั้งตั้งแต่เขาเริ่มงอกเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกครับ แต่ว่านี้ผมช้าไปเอง โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยค้างที่เราเนี่ยได้ทำไว้เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราเนี่ยก็ได้ทำการจับน้องเขานะครับ มามัดติดกับตาข่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงอาจจะดูง่อยๆไปหน่อยนะ แต่ผมมั่นใจว่ามีคุณภาพแน่นอนนะครับทุกคนนะครับ โดยรวมแล้วค้างเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ผมขอหักอย่างหนึ่งครับ ก็คือไม่มีคู่มืออะไรมาให้เลยนะครับ ก็นั่งงงกับไอ้เหล็กแท่งดำๆอันนี้นะครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย